ได้ไหม ก็ได้อยู่นะเรียกเราว่าพี่อย่างเงี้ยรู้สึกแบบ feel อยากให้ผู้ชายเรียกเราว่าพี่อ่ะ อยากให้ผู้ชายเรียกเราว่าพี่อ่ะมันดูแบบ มันดูแบบเราแบบทรงซอดี <laughs> พี่ นะคะเออ พี่เฉยๆพอนะคะอย่าโหพี่ไม่เอาแล้วนะ ขอแค่ พี่เฉยๆพอนะคะ อย่าติดเล่นนะคะอย่าโหพี่ไม่เอานะ อย่าโหพี่นะโหพี่ <laughs> เนี่ยดิฉันยังเอ็นดูนางเลยนะจนถึงวันนี้ดิฉันยังยังไม่เคยโกรธนางเลยนะ ดิฉันยังไม่เคยฉันไม่เคยมีความรู้สึกแบบลึกๆดิฉันไม่เคยแบบโกรธนางเลยมีแต่เอ็นดู มีแต่เอ็นดูเอ็นดูแค่ในมุมแค่ว่า เออก็คิดว่าไอ้สิ่งที่เราให้ไปอ่ะเขาจะอยากได้ เขาจะอยากได้แล้วเขาจะแล้วเขาเขาจะจะเห็นว่ามันเป็นโอกาสอะไรดีๆหลายอย่างที่เขาจะได้พาตัวเขามาอยู่ในในทางที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเราด้วยความเอ็นดูเนาะแต่กลายเป็นว่าเราคิดไปเอง <laughs> เราคิดไปเองโหพี่ <laughs> นะคะเอ็นดูนางนะเนี่ย เอ็นดูนางนะคือที่พูดเนี่ยยังรู้สึกแบบเอ็นดูนางอยู่นะ เพราะมีความรู้สึกโกรธนางเลย โกรธไม่ลง โกรธโกรธมันไม่ลงนะพูดตรงๆ อืมเนี่ยเขาว่าหลงผู้ชายเป็นอย่างนี้แหละ โกรธมันไม่ลงนะ จนถึงวันนี้ก็ยังโกรธมันไม่ลง เอ็นดูความสดใสของมันอะ เอ็นดูความสดใสของมันอะ <laughs> โหพี่ พักเลยมึง พักโหเลยมึงไม่ต้องโห ที่นี่ไม่ใช่นะ ที่นี่ไม่ใช่งานบวชค่ะโหเก่งมาก มึงพักโหไปก่อนเลย <laughs> นี่เอาพิวเตอร์ดีกว่าทุกคน เอาพิวเตอร์ดีกว่าเนี่ยโอ้ตายแล้วแพ้ผู้ชายโชว์หน้าเออโชว์หน้าท้องมากเลยอะ พิวเตอร์มีเมียหรือยังลูก <laughs> เราผู้ดูสองช่อง เอาอยากดูใครก็ไปดูได้เลยดิฉันไม่ worry อยู่แล้ว อยากดูอยากดูใครก็ดูไปเลย ช่วยช่วยกัน นะคะ ไม่ไหว พักก่อน พักก่อน เออ พักนะ อย่าให้ความรักมาพร้อมกับคำว่าผลประโยชน์ครับอืมนะคะ เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจที่เป็นห่วงและกังวลนะคะ แม่อ่านไม่ทัน ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะเท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวดูผู้ติดตามก่อน พักหลายๆเดือนหลังปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ หลังปีอุ้ยแปด อืม หลังปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะทุกคน ทุกคนฝากกดติดตามช่องด้วยนะ ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งแสนดิฉันจะลงถ้าผู้ติดตามไม่ถึงหนึ่งแสนดิฉันจะไม่ลงไลฟ์ ถ้าผู้ติดตามไม่ถึงหนึ่งแสนดิฉันจะไม่ลงไลฟ์ นะคะ เออเอาซิ มาซิ ปีใหม่คนใหม่เออรอปีใหม่ก่อนนะมันหลังปีใหม่ก่อนนะ หลังปีใหม่ก่อน ตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอผู้ติดตามถึงหนึ่งแสนคนหน่อย และใครใจดี ช่วย ช่วยเคาะจอเคาะใจให้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งล้านใจได้ไหมคะ ขอหนึ่งล้านใจได้ไหมอ่ะ อืม ไม่ได้ ทุกคน ทุกคนอย่าปั่นเลยดิฉันเห็นคอมเมนต์แล้ว แต่ดิฉันไม่พูดดิฉันไม่อ่านเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราคิดจะทำอะไรเราก็ทำได้มันไม่ใช่นะคะ อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแสดงว่ามันมีปัญหา ปัญหามันมี และอยู่ๆเราจะเอาเท้าเราอะ ลบปัญหาที่เราเคยคิดว่า มันเป็นเรื่องซีเรียสมากสำหรับความรู้สึกเราดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำฉะนั้นคุณไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องมาพิมพ์อะไรนะสถานที่ทำเหมือนว่าทุกอย่างคือเรื่องง่าย ไม่ทำ ดิฉันไม่มีทางเอาตีนเหยียบความรู้สึกตัวเอง ไม่ทำ ถ้าดิฉันตัดสินใจ หันหลังให้ใครสักคนหนึ่ง ถ้าดิฉันฟังดิฉันดีๆนะคะดิฉันไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีดิฉันอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ในมุมของเขาดิฉันอาจจะเป็นคนเลวก็ได้เหมือนกัน นะคะแต่ในมุมของดิฉัน ดิฉันก็คิดแบบเดียวกันว่า ถ้าดิฉันตัดสินใจ หันหลังให้กับใครสักคนหนึ่ง นั่นแสดงว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดิฉัน ได้คิดและได้ตัดสินใจอย่างดีแล้วมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่า มันใหญ่และมันหนักเกินที่ดิฉันจะยอมรับได้แล้ว ซึ่งมันคนละเรื่องกันทุกวันนี้ดิฉันไม่มีการความรู้สึกโกรธ ไม่มีความรู้สึกโกรธไม่มีความรู้สึกเกลียด ต่อใครสักคนหนึ่งที่ดิฉันเคยคบหาด้วยในฐานะแฟนไม่มีเลย ไม่ว่าคนที่เพิ่งเลิก ไปไม่กี่วันนี้หรือคนก่อนหน้านี้ ดิฉันเอ็นดู ดิฉันเอ็นดู พวกเขาทั้งคู่ ดิฉันพูดตรงๆและดิฉันดีใจทุกครั้งที่มีคนมาคอมเมนต์ถึงน้องในทางที่ดีๆมาคอมเมนต์ถึงน้องว่า น้องเก่งมาก น้องขายของได้น้องมีคนรักเยอะน้องอะไรดิฉันรู้สึกดีมากเพราะดิฉันไม่อยากให้คนน่ะมองว่า ใครที่ไปกับดิฉันแล้วอ่ะมันต้องเป็นคนที่มันต้องเป็นคนที่ไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่ดิฉันจึงไม่จบกับใครด้วยการไปใส่ร้ายไปไปสาดสี ไปสาดส่งใส่คนคนนั้นดิฉันไม่ทำคุณดูให้ดีๆนะยกเว้นว่าเหลืออดจริงๆดิฉันว่า ยกเว้นว่าเหลืออดจริงๆมีใครมาปั่นมาพูดอะไรให้ดิฉันรู้สึกว่าอ่าถ้าอยากให้ดิฉันพูดเรื่องที่ดิฉันตัดสินใจที่จะไม่พูดตั้งแต่แรกก็ได้นะดิฉันพูดให้ได้แต่ถ้าพูดแล้วไปกระทบใครคุณอย่าว่าดิฉันนะ คุณอย่าว่าดิฉันนะเพราะว่าคุณไม่หยุดไงดิฉันหยุดแล้วคุณไม่หยุดดิฉันอุตส่าห์หาทางลงหาที่ลงให้แบบดีๆที่มันแฟร์กับทุกคนทุกฝ่ายแล้ว อ่ะเมื่อลงให้แล้วคุณยังแบบ จะมาแบบทำให้ดิฉันแบบเป็นคนเหี้ยให้ได้อยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยยังก็เลยอ้าวไม่แฟร์งั้นดิฉันก็ต้องพูดอะไรที่ฉันรู้สึกว่าเนี่ยคือความจริงที่อ่ะงั้นก็ งั้นก็อ่ะฟังความจริงนะความจริงคือแบบนี้แบบนี้ นะค่ะแบบเนี้ย แล้วพอพูดแล้วเดี๋ยวมันไปพาดพิงไปกระทบอีกฝั่งนึงมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยดิฉันแค่รู้สึกว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย นะคะดิฉันจึงไม่พูดเนี่ยที่พวกคุณคอมเมนต์มาดิฉันเห็นหมดไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เห็นนะคะแต่ว่าถ้าดิฉันเลือกที่จะ มองข้ามหรือดิฉันไม่อ่านแต่มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างและย้ำว่า ดิฉันรักศักดิ์ศรีในความเป็นตัวดิฉันนะคะ คุณเห็นดิฉันเป็นแบบเนี้ย แต่ดิฉันเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะคะดิฉันเป็นคนมีเกียรติ ความรู้สึกของดิฉันมีค่ามากถ้าดิฉันยกมันให้ใครแสดงว่า ดิฉันรักคนคนนั้นดิฉันถึงยกให้เขาได้ นะคะเหมือนจะให้ง่ายแต่ว่า ในมุมหนึ่ง ดิฉันก็ยังมองว่า หัวใจของดิฉันเป็นสิ่งมีค่าความรู้สึกของดิฉันมีเกียรติ มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ของเล่นนะคะไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่เรื่องเล่น ดิฉันรักใครดิฉันยกย่องดิฉันให้เกียรติดิฉัน ดึงมาให้มาอยู่ในในที่ที่ไม่ใช่ใครทุกคนที่ดิฉันก็ให้ได้อะถ้าดิฉันให้คุณมาอยู่ในจุดที่ ที่ดิฉันรู้สึกว่า มีเกียรติแสดงว่าดิฉันรักคุณมากนะ เช่นเดียวกันถ้าวันหนึ่งดิฉันตัดสินใจหันหลังให้คุณน่ะ ก็แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในฐานะที่ดิฉันมองแบบเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะอันนี้ก็พูดให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าดิฉันค่อนข้างที่จะเด็ดขาดอะไรแบบนี้ไม่ใช่พูดว่าเหมือนตัวเองสวยนะ ไม่ใช่พูดว่าเหมือนว่าตัวเองสวยต่อให้ดิฉันเป็น คนหน้าเหี้ยๆก็ตามแต่ละ ดิฉันก็คิดแบบนี้ ดิฉันก็เป็นเป็นคนแบบนี้และดิฉันก็คิดแบบนี้ ค่ะนั่นแหละ เออเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยจะพูดเรื่องซีเรียส จะพูดเรื่องซีเรียสแต่แต่ดีใจแต่แต่ว่าย้ำนะคะดีใจที่เวลาทุกคนมาพิมพ์ถึงน้องในทางที่ดีๆเช่นพิมพ์ว่าเนี่ยดูสิน้องขยันขายของนะน้องเก่งน้องน่ารักน้องนู่นนี่นั่น ดีใจด้วย ดีใจด้วยเสมอเลยดีใจด้วยชื่นชมด้วย นะคะติดตามดูความสำเร็จติดตามดูความก้าวหน้าไม่ใช่หมายติดตามคือไปส่องหรืออะไรนะเวลาเห็นแบบคนมามาแบบมาเม้นบอกมาอะไรเนี่ย นะคะก็คือชื่นชม ถอยออกมาแล้วก็ยังพร้อมที่จะชื่นชมเวลาได้เห็น สิ่งที่คนพูดถึงน้องในสิ่งที่ดีๆในทางที่ดีๆ ชื่นชมไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาไม่เคยมีความรู้สึกอะไรเลย เพราะว่าวันหนึ่งเราก็เคยมอบสิ่งเหล่านี้ให้น้องเหมือนกัน ไม่ได้เคยไปเอามาจากน้องนะมีแต่มอบให้น้องเหมือนกันเหมือนแบบที่ทุกคนกำลังทำให้น้อง ทุกวันนี้แหละ ไม่ว่าทุกคนจะตามไป support ไปซื้อเสื้อน้องไปอะไรน้องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ดิฉันชื่นชมและดิฉันดีใจด้วยจากหัวใจจริงๆนะคะ มันไม่ใช่แค่เราที่ต้องอยู่ได้ คนอื่นที่เขาเคยอยู่กับเราแล้ววันหนึ่งเขาเขาแยกออกไปใช้ชีวิตของเขาเขาก็ต้องอยู่ได้เหมือนกัน เข้าใจ feel ดิฉันไหมอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราอ่ะต้องอยู่ให้ได้เอาแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นที่ เขา แยกจากเราไปแล้วหรือเขาไปอยู่ในฐานะอื่นกับเราอ่ะ ทำไมอ่ะเราต้องไปซ้ำเติมเขาเหรอ เราจะต้องไปซ้ำเติมเขาไปไปคอยดูความ ล้มเหลวความชิบหายเขาเหรอไม่มีในความรู้สึกดิฉัน ไม่มีในความรู้สึกดิฉันเลย ไม่มีเลยเรายืนได้คนอื่นเขาก็ควรต้องยืนได้เขาต้องมีที่ยืนของเขา ต่างคนต่างมีที่ยืนของกันและกันเพราะโดยที่สุดท้ายแล้วทุกคนก็อยากมีชีวิต ในทางที่ดีต่อไปเหมือนกันทุกคน โอ้โหบางคนเลิกกันอ่ะมึงจะต้องไปตามส่องชีวิตมันชิบหายหรือยังคอยสมน้ำหน้ามันเดี๋ยวมันไปไปคบกับคนใหม่กูขอให้คนใหม่นอกใจมันกูขอให้คนใหม่ทำร้ายมันถ้ากูได้ยินว่าโอ้โหมึงโดนทำร้ายมึงโดนหักหลังกูจะดีใจไม่มี ไม่มีสำหรับดิฉันเลยไม่มี ไม่มีอ่ะถ้าวันวันหนึ่งสมมติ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 ถ้าวันวันหนึ่ง อดีตแฟนดิฉันนะ อดีตแฟนดิฉัน มีคนรักใหม่ แบบเป็นเรื่องเป็นราวไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักเขาจะเป็น จะเป็นกลุ่มเพศหลากหลายหรือเป็นเป็นผู้หญิงเป็นอะไร นะคะสมมติว่าแล้วเขาตัดสินใจที่จะครองคู่กันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขายังนึกถึงว่าอ้าวครั้งหนึ่งเขาเขาถ้าสมมติเขายังนึกถึงเราแล้วให้เกียรติเรานะเขายังนึกถึงเราเขายังให้เกียรติเรา ทักมาบอกเราส่งการ์ดเชิญมาว่าอ่ะมางานแต่งงานผมไหมมาอะไรไหมไปให้ค่ะไปให้ได้เลย เดี๋ยวกูจับไมค์อวยพรให้ด้วยกูบอกเลยกูถือไมค์อวยพรให้มึงเลย <laughs> ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใสอย่างนี้เลย ไปอยู่ที่ไหนก็บอกมาว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปขอแค่ส่งการ์ดมา เดี๋ยวกูช่วยมึงทำเดี๋ยวกูช่วยมึงทำบุญเลี้ยงเพลถวายพระด้วยกูบอกเลย <laughs> เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยกูรับเป็นเจ้าภาพถวายเพลพระทั้งหมดเลย บอกมาเออ นะคะ <laughs> เอาอันนี้พูดจริงแล้วเดี๋ยวคอยดูนะไม่ใช่ว่าพูดเอาสวยนะไม่ได้พูดเอาสวยแต่เดี๋ยวทำให้ดูถ้าถึงวันนั้นจริงๆจะทำแบบนี้ไหมคอยดู ทำให้ได้เลย แยกแยะได้ค่ะ แยกแยะได้ยินดีกับทุกคนที่ที่เคยอยู่กับเราแล้ววันหนึ่งเขาแยกออกไปใช้ชีวิตของเขาแล้วเขาประสบความสำเร็จและเขาเจริญเขาอยู่ได้มันจะยิ่งเป็นความสบายใจของเรา คนมันเคยหวังดีต่อกันคนมันเคยรักกัน ไม่มีเหตุผลที่ต้อง เกลียดชังกันรังเกียจรังงอนกันไม่มีค่ะ นะคะเออ เราก็อยู่ของเราเขาก็อยู่ของเขา นะคะอ่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจ เข้าใจแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวคนที่มาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยจะไปคิดเป็นว่าเอ๊ะ ทำไมดิฉันไม่อ่านหรือว่ายังโกรธอยู่หรือว่าอะไรอยู่ก็คือมันคนละเรื่องแล้วมันข้ามเรื่องของความโกรธของอะไรเงี้ยไปแล้วไปไกลแล้ว นะคะก็อยากให้เข้าใจ ในมุมในมุมมุมนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> แม่ลืมมาม่าครับโอ้ไม่ได้จะไม่ได้กินแล้วมั้งเนี่ยแต่อยากกินอยู่นะหิวข้าว แอบหิวข้าวอยู่ไปกันต่อค่ะ อืม ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะ เออ นะคะ ไปกันต่อ สปอยแน่เรื่องอะไร อีชัยไปไหน อีชัยไปไหน อีชัยไม่ได้ตามมาค่ะ เอ็นดูตอนพี่หนุ่มกอด พี่หนุ่มเขาเอ็นดูดิฉันจริงๆนะ <laughs> ยังมีแอบแวบเอ้ยยังมีแอบแวบอยู่ ยังมีแอบแวบแบบว่าป๋า หนูเพิ่งอกหักมา <laughs> ป๋าหนูเพิ่งอกหักมา พูดยังไม่ทันจบเลย พูดยังไม่ทันจบเลย ป๋ากอดละ เออ ป๋าหนูเพิ่งอกหักมา <laughs> อืม นะคะ นะคะ สวัสดี แปดพันสามร้อย คนนะคะ แป๊บแป๊บคนติดตามเป็นล้านบ้าไม่ใช่ อันนี้มันคือการกดอันนี้ มันคือการกดอันนี้ค่ะทุกคน มันคือการกด มันคือการกดคนที่กด กดอะไรนะ มันคือการที่คนกด กดใจเคาะจอเคาะใจ มันคือการที่คนเคาะจอเคาะใจค่ะ มันคือการที่คนเคาะจอเคาะใจ สมมติไม่ไปเรียนเก้าขอบคุณค่ะ อาจารย์อาจารย์เบียร์ให้กำลังใจนะที่ฉันเอาคลิปไปลงแล้ว คนเอาคลิปไปลงแล้ว สวัสดีครับวันนี้สวยมากขอบคุณค่ะ แม่อาบน้ำนอนไปแล้ว แม่อาบน้ำนอนไปแล้วนี่ อืม อืม เราดูแม่แล้วเราเศร้าแทน อะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอค่ะ ใช่ ทุกสิ่งเกิดขึ้นดีเสมอ สักวันจะเจอคนที่ทัศนคติเดียวกัน แพรรี่เหมาะกับเบิ้ลปทุมราช มึงก็ต้องตื่นก่อนนะ มึงก็มึงก็ต้องตื่นก่อนนะ เออ สเปคเบิ้ลกับปทุมราชก็ต้องแบบ เป็นผู้หญิงแนวแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่ กับเบิ้ลแบบนี้พี่น้องกันเลย เจอกันก็สามารถถ่ายคลิปแซวกันได้อะ เบิ้ลรุ่นน้องดิฉันอีก เป็นพี่เป็นน้องกัน นะคะ เจอกันก็คือถ่ายคลิปเข้าถ่ายคลิปกันได้เลยอะเคมีอะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกันได้ เจอกันตลอดต้องได้คลิปตลอด มาม่าจะได้กินไหมแม่จ้อล่ะคะ มึงเอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวติดต่อให้แม่จ้อเอาเปล่า แม่จ้อเขายกล้อได้อยู่นะคะ เอาไหม เนี่ย อีคนที่ใช้ชื่อว่าทักครับเนี่ย <laughs> หล่อนจะเอาไหมล่ะ หล่อนจะเอาไหมฉันเดี๋ยวฉันติดต่อให้ นางยกล้อได้อยู่นะ นางยกล้อได้อยู่นะ จะเอาเปล่า <laughs> <laughs> เออ นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะวันนี้ตาสวยมากๆขอให้พี่แพรรี่คบคนที่จริงใจสักคนหนึ่งแม่จ้อคุยสนุกแต่ใช่ใช่แม่จ้อเขาจะเป็นคนแบบนั้นแหละ คนตลกคุยสนุกอืม นะคะ เป็นกำลังใจให้ สรุปเลิกกันไหม อินทนนท์ก็โสด อินทนนท์เขาเป็นเพื่อนสาวไม่ใช่เหรอ ได้ทำตามมาไหม ลองคบผู้ใหญ่ดูบ้างเอามึงก็คบเอาสิมึงอยากได้มึงก็ลองคบดูสิ มึงมึงคบมึงชอบ feel แบบป๋าแบบเสี่ยก็คบดิคบได้ค่ะสเปคใครสเปคสเปคมัน <laughs> จะมาบอกให้คนอื่นลองมันไม่ได้นะคะสเปคมันไม่ได้เลยสเปคมันมันมัน มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้อ่ะมัน เรื่องของอันนี้มัน มันไม่ได้จริงๆ มันไม่ได้ค่ะ <laughs> หลอนรสนิยมมันไม่ได้ค่ะเออหล่อนชอบแล้วหล่อนบอกชอบ feel ผู้ใหญ่หล่อนก็ลองอลองเองเลยค่ะ แต่ดิฉันไม่ไหวจริงๆค่ะมันไม่ได้จริงๆไม่ได้จริง อืม ตายังเศร้าอยู่ ใช่เหรอ เศร้าหรือง่วงบางทีกูง่วงหรือเปล่า ฉันง่วงแล้วหล่อนมาบอกว่าฉันว่าฉันอันนี้หรือเปล่าอืม ฉันง่วงแล้วหล่อนมาบอกว่าฉันเศร้าหรือเปล่า เออ feel ผู้ใหญ่ไม่ไหวขอ feel กำนันเลยได้ไหม <laughs> ขอ feel ผู้ใหญ่มันไม่ไหวจริงๆขอ feel แบบกำนันเลยได้ไหม ไม่ได้เศร้าค่ะเขาเรียกว่าตาเยิ้ม โอเคนะคะปลัดได้ไหมอบตเลยอืม feel นายกเทศบาลไหมล่ะเพิ่งไปบรรยายมาด้วย เออ เฮ้ย นะคะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มีทุกข์มีสุขมีผิดหวัง มีหัวเราะมีร้องไห้ เทปโหนออกวันที่สามน่าจะสามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะไม่รู้นะดิฉันเห็นเห็นตอนที่เขาขึ้นการ์ดเขาบอกว่าวันที่สามสิบ สามสิบ มีคนบอกว่าพอเถอะชาตินี้คงไม่สมหวังกับความรักแล้วมั้งสกินคนที่จะเข้ามาด้วยเอ้าก็เรื่องของกูอีกอะ กูมีเงินมากพอที่กูจะสามารถเรียนรู้กับความรักได้อีกหลายรอบค่ะ อันนั้นมันชีวิตมึงแล้วแหละถ้ามึงอกหักแล้วมึงก็ไม่หมดไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าผู้หญิงหลอกแดกหมด แต่กูยังไม่หมดกูยังได้อยู่อีกหลายรอบอยู่กูยังได้อยู่ กูยังก็กูบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นใหม่ก่อนไม่ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวได้คิวเดี๋ยวกูได้ให้มึงคาดได้หลอกกูอีกเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงให้เขากูงอกก่อน เขาเก่ามันเพิ่งหลุดไปมึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูให้หลอกอีกแต่ใจเย็นๆต่อคิวรอก่อน มึงรอต่อคิว ต่อคิวก่อนเดี๋ยวให้หลอกค่ะแต่ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวให้หลอกอีกเดี๋ยวอยากหลอกเดี๋ยวรอเลยขอแค่เป็นสเปคอย่างเดียวจะเข้ามาหลอกก็ไม่ว่าแต่รอนิดนึงนะเออขอให้มันเป็นสเปคเถอะถ้าอยากหลอกไม่ว่าเลยแต่เขาแต่มึงก่อนจะหลอกได้ต้องสเปคก่อนนะอันดับแรกคือสเปคก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะเข้ามาหลอกได้เนี่ยสเปคไหมเออถ้าสเปคกับมีสิทธิ์ อยู่ในเขาเรียกว่า อยู่ในตัวเลือกที่อนุญาตให้มาหลอกได้นะคะเออแต่ว่าก่อนจะมาหลอกได้เนี่ยต้อง ต้องเป็นสเปคก่อนนะ เออต้องอยู่ในช้อยที่จะเลือกก่อน อืมนะคะ อนุญาตให้หลอกได้แต่ว่าคนที่จะมาหลอกต้องอยู่ในในสเปคที่เป็นช้อยนะคะที่ต้องการให้หลอกแต่ถ้าไม่ใช่ช้อยไม่ใช่สเปคก็หลอกยากหน่อยเพราะว่าก็ไม่เอาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะคะเออ ไม่ใช่นึกตลกเมื่อวานด้วยนะนึกตลกเมื่อวานทุกคนในบ้านใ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 นแอปสีฟ้าฟ้า มันมีผู้ชายคนหนึ่งแท็กเพื่อนมัน น่าจะเป็น น่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นคลิปตอนที่ดิฉันดิฉันเดินออกจากออกจากโรงแรมอะ แล้วที่ดิฉันไปบรรยายอะดิฉันก็ลงคลิปเนาะแล้วก็ใส่เพลง แล้วก็ใส่เพลงดินแดนแห่งรักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีเด็กเด็กผู้ชายคนนึงแท็กเพื่อนมา มันเหมือนจะแท็กเพื่อนมันให้มาดูดิฉันอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆแบบบูลลี่มันมาดูเด็กกระเทยอะไรประมาณเนี้ยแท็กมาปุ๊บแล้วเพื่อนมันแท็กชื่อเพื่อนมัน แล้วก็เพื่อนมันก็มาคอมเมนต์ แล้วเพื่อนมันก็ใส่อีโมจิอ้วกอะไรอย่างเงี้ย อืม ใส่อีโมจิอ้วก นะดิฉันก็เลยบอกว่าเออมีแค่เคอย่ามั่นนะคะ สภาพหน้ายังกับเอ่อเสาปูนที่หล่อไม่เสร็จนะคะห้าร้อยก็ไม่ซื้อค่ะ อย่ามั่นค่ะ ผู้ชายคือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าก็คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่ใช่เป็นผู้ชายแล้วก็กระเทยจะเอาเลยมันก็ไม่ใช่มันก็ต้อง ก็ต้องดูสภาพหน้าตัวเองด้วยนิดนึง ไม่มันจะมีผู้ผู้ชายอ่ะหลายคนมันชอบมีทัศนคติแบบนี้แหละ มันพอมันเห็นกระเทยปุ๊บมันก็จะบูลลี่ทันทีอะไรแบบเนี้ยคือโอเคบูลลี่ได้อะไรได้เหยียดได้แต่ก็ดูสภาพหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเออกระเทยเขาแบบ เห็นคำเจอเขาจะเอาหมดมันไม่ใช่นะคะ นะคะก็เลือกอยู่เหมือนกัน เขาก็เลือกนะคะ เขาก็เลือกเลือกยิ่งกว่านะคะเออเออไม่ใช่เห็นแบบเออ นะคะ เออ แหมไม่ใช่เห็นแบบเป็นสาวสองเป็นอย่างนี้ก็เลยจะอยากจะบูลลี่อย่างเดียวแหมส่งอิโมจิอ้วกมาอย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรอ้วกให้ใครค่ะควรอ้วกให้ตัวเองค่ะ ก่อนจะอ้วกใส่คนอื่นนะอ้วกให้ตัวเองก่อนนะคะเออ มันก็ไม่ไหวนะ จริงเมื่อวานน่ะ ดิฉันก็เลยอดไม่ได้ฉันก็เลยไปตอบคอมเมนต์ไม่รู้มันมันลบมันลบโพสต์ไปมันลบลบไอ้นี่ไปยังไม่รู้ลบความเห็นไปยังไม่รู้ อืมเหยียดเก่ง เหยียดเก่งนะคะคิดว่าเป็นชายแท้แล้วเหยียดเก่ง <laughs> คิดว่าเป็นชายแท้แล้วเหยียดเก่งเหยียดเก่งมาก นะคะไม่อยากจะตื่น นะคะ อ้วกให้ตัวเองก่อนค่ะถ้าจะอ้วกอ้วกให้หน้าตัวเองก่อนนะคะ <laughs> ถ้าจะอ้วกอ้วกให้หน้าตัวเองก่อนนะคะจบอืม อืม ไปให้สุดอย่าหยุดค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แรงมากค่ะคุณน้าน้าเลยเหรอ หล่อทุกคนที่ผ่านมา อืม เจ็ดพันคนคนดูเยอะมากเลย เดี๋ยวสักกี่โมงดิฉันจะลงไลฟ์นะคะสักสี่ทุ่ม ไม่เกินสี่ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะเดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะเดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะ อืม เริ่มใหม่อีกครั้งก็ยังไม่สาย มาให้กำลังใจมาเป็นแฟนหนูก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะพักก่อนนะคะ พักก่อนนะคะ <laughs> เออไม่อยากจะตื่น หัวอกเดียวกันผู้หญิงเหมือนกันเออหนักเลยทีนี้ หัวอกเดียวกันผู้หญิงเหมือนกันอาบน้ำเสร็จค่อยไลฟ์ต่อแต่อาบน้ำก็แต่อาบน้ำแล้วก็จะไม่ใช่ลุคนี้แล้วสิมันจะเป็นลุคมันจะเป็นลุคทิศไพวันแล้วนะมันจะเป็นลุคทิศไพวันแล้วนะอืม นะคะ เก่งที่สุดเป็นกำลังใจให้โอเค สวยค่ะสวยจังเลย จบที่เราไม่เบาเลยนะ ลุคไหนก็น่ารัก ทานมาม่าก่อน เดี๋ยวจะกินค่ะเดี๋ยวไปกินมาม่าแล้วแต่คิดว่าน่าจะยังอยู่นะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อน ขออนุญาตเก็บไอ้นี่ที่มันเหลือก่อน เก็บปลาหมึกที่เหลือก่อน กินไม่หมด เออพี่หนุ่มกอดนะวันนี้พี่หนุ่มกอดให้กำลังใจ วันนี้พี่หนุ่มกอดอยู่จ้าพี่หนุ่มกอดให้กำลังใจ พี่หนุ่มกอดให้กำลังใจ เขาแค่บอกว่าป๋าหนูอกหักให้กำลังใจหนูหน่อยกอดเลยจ้า เออ โอ้ยอย่าไปอย่าไปดูว่าในรูปอย่าไปดูว่าในรูปสูงจังอะไรจังมันยืดขาได้ หล่อนไม่รู้จักแอปเหมยตูเหรอคะ มันยืดขาได้จะเอาสูงขนาดไหนอ่ะจะเอาสูงกว่าพี่เอสุภชัยก็ยังได้เลย <laughs> มึงสูงร้อยเจ็ดสิบมึงสามารถสูงร้อยแปดสิบห้าได้ค่ะเออนะคะ <laughs> ต้องตื่นก่อนจะไปเอาอะไรกับรูปทั้งรูปทั้งคลิปเดี๋ยวนี้ได้หมด เออได้หมดค่ะ ความสวยสามารถรังสรรค์ได้ไม่ต้องรอให้สัตว์ศัลยกรรมนะคะ นะคะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันทำให้ได้หมดจะเอาสูงเท่าไหร่อ่ะ จะเอาสูงเท่าไหร่ นะคะสูงตามอารมณ์ อยู่คนเดียวค่ะยังไม่ได้เก็บกระโปรงกระเป๋าเลยค่ะทุกวันนี้เพิ่งเพิ่งกลับมากระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้ก็อะไรนะเมื่อกี้ก็ เอ่อ หาว่าอีชัยมันเก็บไอ้นี่ไว้ที่ไหนอีชัยมันเก็บ แม่น่าจะนอนนะแม่น่าจะนอนนะ อืม มืดแล้วแม่ แม่นอนไม่ได้ฟังเลยนะคะฟังเสียงลูกตัวเองค่ะ ฟังคลิปลูกตัวเองฉ่ำเลยทุกวันนี้แม่ไม่ต้องดูเลยค่ะดูคลิปที่ลูกตัวเองลงอย่างเดียวทำไมไม่เห็นเปิดต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ
อ้าวไม่ได้เปิดเลย
ไม่เปิดต้นคริสต์มาสหน้าบ้านนะ
จะเปิดที่เธอ
เปิดต้นคริสต์มาสหน้าบ้านก่อนทุก